สิบ แกะเลยเบื้องต้นเอาเลย นี่ประมาณ เอางี้ ไอ้หนูมันมานี่ก่อนหนูเอานี่ก่อนพี่อยากเห็น เอาเอาออกมาเอาออกมา เออ ครับฝาไปผม อันนี้ไปด้วย ครับครับที่เป็นลงรถครับ สิบแล้วข้างนี้มีรั้วรอบหมด โอเคนะ
อันสีดำนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปให้หมดเลยเดี๋ยวต้องไปแกะ สามสิบแท่งนะสามสิบก้อนนะ ก็ประมาณเท่าไหร่ก้อนเลยประมาณ
ก้อนไอ้ก้อนละสองพัน
หนึ่งหมื่นใช่ไหมก้อนละหมื่นก็สามแสนสอง
ไม่ใช่
อ๋ออะไร
ก้อนละหมื่นเมตร
ให้สาม
เนื่องจากวันนี้นะคะได้รับแจ้งจาก ผู้ที่ พบ คาดว่านะคะน่าจะเป็นยาบ้านะคะจำนวนหนึ่งกระสอบใหญ่นะคะ อยู่ที่บริเวณริม คลองรังสิต ประยูรศักดิ์นะคะแล้วก็ได้โทรแจ้งไปยังสทใหม่นะคะซึ่งเป็นลูกชายของ กำนันสายสุดาหลักทรัพย์กำนันตำบลลำผักกูดนะคะก็จึงได้ลงมาดูในพื้นที่ก็พบว่ามีกระสอบ คาดว่านะคะน่าจะเป็นยาบ้านะคะ น่าจะเป็นหลาย หลาย หลายหมื่นเม็ดนะคะ ขณะนี้นะคะก็ร่วมกับทางสถานีตำรวจภูธรธัญบุรีค่ะและก็แจ้งทางกองพิสูจน์นะคะได้เข้ามาตรวจสอบเพื่อยืนยันจำนวนที่แน่ชัดอีกอีกครั้งหนึ่งนะคะเป้าหมายน่าจะเป็นแค่เพียงเส้นทางผ่านนะคะไปยังจังหวัดอื่นใน ใกล้เคียงกับจังหวัดปทุมธานีเรานะคะ
ครับ
อันนี้ก็นำเรียนในเบื้องต้น
ครับ ขอบคุณครับ